ดีอยู่ครับรายได้ดีครับสวนผสมพอย่างละนิดอย่างละน้อยไปมันก็ได้เศร้าหนึ่งก็เศร้าละเจ็ดแปดร้อยบ่ขาดครับ ทำกับเจ้ากระแจงก็ได้ตังค์พอได้ใส่อยู่ในครอบครัว
ครับ
สู่สวนผสมบ่ได้สวนผสมนี่ก็เจ้ากาแจกตอนเช้าก็ได้เช้าละห้าร้อยดึงหกร้อยดึง
ครับ
หกโมงเช้าก็ กลับบ้านแล้วกลับมากระท่อมแล้ว ผมอ่าผมพ่อใหญ่ลา
เออ
พ่อใหญ่ลาตามชื่อจริงอะคำผีบุญทองครับอยู่บ้านดอนแขนนี่แหละครับ
บ้านดงแก่เขาเดี๋ยวครับ
ครับบ้านดอนแขนเท่านี้ล่ะ
โอ้อันนี้ โอ้ผมพอดีผมผ่านมาผมเห็นพื้นที่พื้นที่จากไรครับนี่
แปดไร่ครับ
แปดไร่ป่ะครับ
ครับ
ปลูกยังแน่
ปลูก ผักปังบักเขียถั่วพู
เออ
แล้วก็มะระขี้นกผักบุ้ง
โอ้ปลูกหลายอย่าง
นั่นครับหลายอย่างสวนผสมครับ
เฮ็ดจะค้นครับ
เฮ็ดอยู่เถาสองเถาครับ
โอ้เก่งเด้อ โอ้เนี่ยครับพี่น้องครับปลูกพื้นที่แปดไร่ปลูกทุกอย่างครับอันเดี๋ยวผมมีท่าในเบื้องเนาะอันนี้อันนี้แปลงผักปังครับ แปลงผักปัง อันข้างหลังนี่แปลงยังครับนี่
นั่นแปลงผักบุ้งครับทั้งหลังนี่แปลงผักบุ้งครับ
อ๋อผักบุ้ง
ผักบุ้งแล้วก็มีนางรักน้ำ
อ่าไปไปเบิ้งขอไปเบิ้งผักบุ้งเขา
อัน
ปกติผักบุ้งมันปลูกจากมือครับ
สิบแปดวันครับได้ถอน
สิบแปดได้ถอนเลยเปล่าครับ
ครับสิบแปดวันได้ถอนครับ
อ๋ออันนี้ก็เริ่มได้ถอนแล้วเป็นบ่
ครับนี่ก็เริ่มได้ถอนแล้ว
อืม เนี่ยครับกำลังงามเลย
อันนี้ก็ปลูกวันที่หนึ่งกับประมาณวันที่สิบ
อ๋อนี่
สิบ
อันนี้
สิบสองก็จะได้ถอนกำลังในสำเนียงประมาณนั้นครับ
สองจะได้ถอนเนาะ อืมครับ ที่บ่ได้ปลูกแบบ พืชเชิงเดียวแบบเขานี่เพราะหยังครับถึงบ่ได้ปลูก
มันก็บสนัดหรอกครับมันสนัดแบบการผสม
ปลูกผสมกันในที่แหละเนาะ
ครับ แบบนี้แหละมันได้ทุกอย่างได้ขายเพราะได้ไปขายในตลาด
เอ่อ ก่อนที่เขาไปหู้วิธีการปลูกเขามาหู้จักผักบุ้งกันครับ ผักบุ้งนี่ ปลูกง่ายไหมครับผักบุ้ง
โอ้บ่ยากครับปลูกง่ายที่สุดก็ผักบุ้งนี่แหละครับ
<laughs> อ่าเออ
ปลูกง่ายแต่ง่ายแต่ผักบุ้งนี่แหละ
ปกติเขาปลูกจากมือครับ
ปกตินี่ได้เก็บเกี่ยวกับสิบแปดวัน
ได้เก็บ
ถึงยี่สิบวัน
สิบแปด สิบแปดถึงยี่สิบวันได้เก็บเลย
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
สิบแปดถึงยี่สิบวัน
อ่าอันนี้ปลูก
เก็บเกี่ยว
อันนี้ปลูกได้จากมือครับเด็
นี่แหละครับผมเพิ่งได้ไป สิบหกวัน ได้เก็บเกี่ยวก่อนอายุอันนี้ตอนนี้ผมเก็บเกี่ยวก่อนอายุ
อืม อ๋อ อ่าส่วนมากตลาดต้องการแบบอ่อนๆแบบนี้มั้ยครับ
ส่วนมาก ครับครับ
อืม
เขาชอบอ่อนๆแบบนี้แหละ
ครับ อันนี้ พันธุ์ยังครับนี่
อันนี้พันธุ์ ไผ่เงินครับไผ่เงิน
พันธุ์ไผ่เงิน
ครับไผ่เงินอัน
อืม
พันธุ์นี้พันธุ์ไผ่เงิน
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะอยากปลูกพันธุ์ใดก็
ครับ อยากปลูกพันธุ์ใดก็ได้ครับ
กาบ่ต่างกันแม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
บ่ต่างกันมันก็คือกันนี่แหละแต่มันไผ่มันไผ่เก้ามันสิใบใหญ่กว่านี้
ครับผม อ่า อ่าครับ
ครับมันสิใบใหญ่ ต้นมันสิใหญ่กว่ามันสิบ่แบบต้นแบบนี้มันสิอ้วกกว่ากัน
อ่าอ่า
ไผ่เก้าไผ่เก้าก็สวยที่ไผ่เก้าที่เขานิยมเขาก็ชอบเล่นไผ่เก้ากัน
อ่า
แต่ผมว่า ชอบเล่นไผ่เงิน
ครับ
อาศัยว่าของมันถูก
<laughs>
<laughs> ถุงหนึ่งก็ร้อยสามสิบไผ่เก้ากับถุงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนาะ
อ่า อ่า อ่า
<laughs> ลดประมาณลงมาอีก
ครับครับ
ก็ได้ขายได้ราคาเดียวกันนะ
ครับ อันนี้เขาปลูกแบบผสมนะครับเนาะ
ครับปลูกแบบผสม
อืมปลูกกับพื้นที่บ่หลายเนาะแต่ว่าปลูกได้ทุกอย่าง
ครับบ่หลาย ปลูกได้ทุกอย่าง
เอาละเขามาหูจักผักบุ้งครับมื้อนี้ เริ่มปลูกเลยเขามีวิธีเตรียมแปลงจังไดครับผักบุ้ง
ครับจะแปลกรถนะถ่ายตีดินก่อนครับตีดินแล้วก็
อ่าอ่ารถ รถไถนี่เนาะ
ครับ
ครับ
ตีดินแล้วก็คาด คาดเสร็จแล้วเขาก็เนี่ยแหละตัวคู่คู่มือคู่
อ่า <laughs> โอ้นี่อุปกรณ์การปลูกครับ
มือ ครับนี่คู่มือครับเอาอุปกรณ์การปลูก
อ๋อลองสาธิตบ้างครับ
ครับครับ
ดึงดึงจังได
ร่องไปเลย
อ๋อเฮ็ดเป็นร่องจังซี่บ่ครับ
ครับเป็นร่อง
อืม เสร็จกับไถกบ
ครับ
อืมครับ
ผมมีเสร็จแล้วไทยผม
ครับ
ครับรุ่นแล้ว
อ่าเดี๋ยวเขาไปดูรุ่นนี้หน่อยครับ อันนี้ปลูกได้จากมือครับ
ได้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับอาทิตย์หนึ่งว่าครับวันที่หนึ่งวันโรยวันที่หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่า อ๋อนี่ครับ
อย่างนี้
กำลังขึ้น
ครับนี่จะเริ่มใส่ปุ๋ยแล้วนี่บัดนี้
ขึ้นงามเลยครับ
รุ่นนี้จะใส่ปุ๋ยปุ๋ย
รุ่นนี้ยังไม่ทันใส่ปุ๋ยเนาะ
ครับ
อืม
ก็เริ่มใส่ได้แล้วเราจะใส่
ค่าใส่นี่เป็นปุ๋ยอีหยังครับ
ผมใส่สูตรยี่สิบเจ็ดสิบสองหกครับ
ยี่สิบเจ็ดสิบสองหก
ครับ
อ่า เขาใส่ตอนไหนเขาใส่ตอนนี้เลยเปล่าครับ
ครับตอนนี้เลยก็ได้ครับ
ตอนนี้น้อยเลยเนี่ยบ่อืม
ครับตอนนี้น้อยนี่นี่แหละเริ่มใส่ได้แล้วนี่ใส่นี่
อ่า
ประมาณอีกหกเจ็ดวันนี่ก็ขึ้นรุ่นนี้เลยนะ
อืม ครับ
ขึ้นไว้
ขึ้นขึ้นไว้
สูตรเนี่ยครับขึ้นไว้
การดูแลนี่ เอ่อให้น้ำบ่อยบ่ครับ
ก็เช้าเย็นครับเช้าเย็น
รดน้ำต่อเย็น
ครับเช้าเย็น
น้ำนี่เป็นแบบใดอันนี้ใส่
นี่แหละ ใส่ใส่อันนี้ใส่น้ำพุ่งครับสายน้ำพุ่งใส่สายน้ำพุ่งกัน
อัน อ๋อ เนี่ยครับน้ำใส่สายน้ำพุ่ง ถ้ามีสปริงเกอร์เขาก็ได้แม่นบ่
ครับได้ได้สปริงเกอร์ก็ได้
สปริงเกอร์ก็ได้คือกันเนาะ
ครับได้คือกัน
อืมครับผม
ผมใส่สายน้ำพุ่งอาศัยว่ามันง่าย
อ่า
หาสปริงเกอร์มันยาวกว่า
<laughs>
แป๊บอีกเพิ่มอีก
ครับ ทีเนี้ยพวกโรคและแมลงนี่มันมีบ่ครับ
มีครับนานนี่ละโรคหลายเลยทำยากนานนี่จะทำยาก
อืม
มันจะเป็นใบลายหลายกว่า
อืม
ถ้าเป็นใบลายแล้วก็ละว่านเลยบัดนี้ว่านบ่ได้อีกแล้วถ้าเป็นใบลาย
ครับ อืมแต่ว่าเขา
มัน เข้าเขาเดียนกันยา
เขาก็บ่ได้ใส่ยาหยังดอกเนาะเขาเขาแบบอินทรีย์
บ่ได้ใส่หยังเลยครับบ่ได้ใส่ยาหยังครับ
สวนของลุงนี่อินทรีย์เบิดเนาะ
ครับ
<laughs> อ่า
บ่ได้ใส่ยาหยังผักบุ้งบ่ได้ฉีดยาหยังจักอย่าง
อ่า นี่ครับ
ก็ใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียว
ครับ
กับรดน้ำให้
อืม อ่า จัง มือหนึงมือหนึงนี่เขาเขาปลูกพื้นที่บ่หลายเลยครับนี่ประมาณเนี่ยเขาเก็บได้หลายบ่ครับมือหนึงมือหนึงเนี่ย
ก็มื้อนึงกันแล้วเขาจะเอาเก็บไปครับเนี่ยสมมติว่าถ้าเขาจะเอาเบิดนี่ก็มันก็สิบกว่าถุงแหละครับนานนี่นานนี่ก็ประมาณสิบสามถุง
อืม ครับ
เพราะว่าผมวันสองโลโลนึงมันจะได้สิบหกถุงถ้าว่าถึงอายุมันแท้
หนึ่งกิโล
ครับต่อสิบหกถุง
ได้สิบหกถุง
ครับ
เขาจะถุงหนึงนี่ถุงจากโลครับ
ห้าโลครับ
ถุงละห้ากิโลอ่า
ครับถุงละห้ากิโล
การเลือกเก็บดี เขาถอนเป็นหนาน
ครับเป็น
นั่นไหมครับถอนแบบนี้เลยเลี้ยงหนากระดานแบบนี้เลยป่ะครับเนี่ย
ครับ เลี้ยงหน้ากระดานไปเลย
อ๋อ คือให้เขาให้หากมันติดน้ำ
ครับให้ห้างติด
อืม
ว่าห้างมันขาดห้างขาวมันก็ดูไม่ค่อยสวยเวลาเขาล้างไปแล้วมันจะล้างมันจะขาว
อ๋อ อ่ามันจะดูสวยเป็นป่ะ
ครับ อ่ามันจะดูสวย
อ่า
ที่อาศัยว่าเฮ็ดเท่าสองเท่าเนาะแต่ว่ารอให้ถึงกำหนดมันก็บ่ทันเอาบ่ทัน
<laughs> ครับ
<laughs> ถึงกำหนด
เพราะว่าหลายอย่าง
มันไล่ไปแต่เออมันหลายอย่าง
เอ่อพวก
เท่าสองเท่า
พวกผักบุ้งนี่ ส่วนมากเขาติดชอบดินแบบใดครับ
ว่าว่าดินลูกรังเนี่ยผมว่าผักบุ้งถูกดีถอนง่ายลูกรังนี่ลูกรัง
อืมอ๋อนี่เป็นดินลูกรังนั่นเลยครับเนี่ย
ผมทำ ครับ ถ้าดินเหนียวถ้าดินลุ่มดำเป็นดินร่วนมันจิติดโคตรติดรากถอนยาก
อืมครับ
เวลาถอนมันจะบ่อันนี้ลูกรังเนี่ยถอนมานี่มันจะบ่ติดเลยครับ เนี่ยมันจะบ่ติดเลยดินมันจะบ่ติดนี่ครับ
เออนี่ครับ จะถอนง่ายเนาะ
ถ้าถอนง่ายลูกรังจะถอนง่ายกว่าดินร่วน
ครับ
ดินร่วนดินธรรมดามันดินเป็นดินเหนียวเนาะมันร่วน แต่ดินลูกรังนี่ถอนง่าย อ่า
แล้วความความต้องการของตลาดตอนนี้ถือว่า ได้ทุกวันแม่นบ่ครับ
ครับได้ทุกวันครับได้ทุกวัน
อ่า ขอให้มีของขาย
ก็คอยมีของขาย
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะชอบรุ่นนี้แหละหลาย
อ่ารุ่นรุ่นประมาณนี้เนาะ
อ่าลูกค้าครับ
อ่า
แต่ยาวหลายเขาก็ไม่ค่อยชอบ
ขายได้ถุงละจักบาท
ตอนนี้ขายอยู่ถุงละร้อยครับ
ถุงละร้อย
ครับ
ก็เท่ากับถุงละเอ่อเท่ากับโลละยี่สิบบาท
สามกิโลละ ครับเท่ากิโลยี่สิบ
อืม กิโลละยี่สิบบาท
ครับ
เขาก็ไปส่งตลาดดอนแขวนเขานี่เนาะ
ครับลองแค่น้องนี่แหละ
อืมครับ คิดว่าปลูกผักบุ้งนี่ปลูกบ่ยากแม่นบ่ครับ
ครับบ่ยากครับเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายสุดๆแล้วผักบุ้งถ้าว่าถ้าว่าถึงหน้า
<laughs> เออ
หน้าหนาวยิ่งเฮ็ดง่ายมันบ่มีโรค
เออ ครับ
ถ้าบ่มีโรคมีหยังเนี่ยเดือนเขาเดือนกันยานี่ล่ะจะเฮ็ดยาก
เออ อ่า
เพราะว่าผมก็เอาแค่เป็นอะตัวนี้มันเป็นตรงของเสริมนี่ซื่อเนี่ย
อ๋ออัน
อ่าอันนี้เสริม
คือเขาปลูก
เออ
อย่างอื่น
อย่างอื่น
นำอันนี้เป็นเป็นปลูกเสริมนะครับเนาะ
น้ำควรตัวเสริมอ่าตัวเสริมเล็กน้อยไว้
อืม อ่า
เอาไว้แต่ถอนไปเทละ สิบถุงเทละห้าถุงหกถุงไปเนี่ยเป็นตัวเสริม
อ่า อ่าครับ
เพราะมันมีหลายอย่างผัก
อ่า อ่าปลูกพืชผักสวนผสมนี่ เป็นยังไงครับรายได้ถือว่าดีบ่
ดีอยู่ครับรายได้ดีครับสวนผสมพอย่างละนิดอย่างละน้อยไปมันก็ได้เศร้าหนึ่งก็เศร้าละเจ็ดแปดร้อยบ่ขาดครับ
อืมแม่นบ่ครับ
มันอันยังมีตลาดอยู่ใกล้เฮานำ มันก็เศรษฐกิจก็เพียงพอใช่หูจากเพียงพอก็ ทำกับเจ้ากระแจงก็ได้ตังค์พอได้ใส่อยู่ในครอบครัว
ครับ
รายได้ก็ถือว่าอยู่ได้วันเถอะ
อ่า
บ้านเฮาเนี่ย
ครับ
ถือว่าอยู่ได้ เศรษฐกิจเพียงพอหลายๆอย่างเขาผสมกันไป
อืม